สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะฮะ พบกับครูเดชพงศ์นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะฮะ เรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ การนำเสนอข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ แต่วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้นะฮะในเรื่องของ การนำเสนอข้อมูลด้วย โปรแกรม Microsoft Excel นะฮะ 2010 นะครับ โปรแกรม Microsoft Excel นะฮะก็จะ มีลักษณะเหมือนแผ่นกระดาษนะครับที่สามารถเขียนข้อความ สร้างกราฟ สร้างตาราง สร้างแผนภาพและรูปภาพลงไปได้นะครับ รวมทั้งช่วยในการคำนวณตัวเลขนะฮะวิเคราะห์ แล้วก็วางแผนข้อมูลได้อีกด้วยนะฮะ ต่อไปเราลองมาดูนะฮะโปรแกรม Microsoft Excel นะฮะ ก็คลิกไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ไปที่ All Program นะครับ จากนั้นนะครับก็ เลือกไปที่ Microsoft Office นะครับ เลือกไปที่โปรแกรม Microsoft Excel 2010 นะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ หน้าตาก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ ก็จะมีแถบ ชื่อโปรแกรมนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ แถบเมนูคำสั่งนะครับ แถบเมนูคำสั่งก็จะมีแถบเมนูคำสั่ง หน้าแรก แทรก เค้าโครงหน้ากระดาษ หลักสูตร ข้อมูล ตรวจทานนะครับ เหล่านี้นะฮะ คือแถบ เมนูคำสั่งนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ แถบเครื่องมือนะครับ แถบเครื่องมือก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้นะฮะ เหล่านี้นะครับคือแถบเครื่องมือนะครับ ตัดคัดลอกวางนะฮะ แถบเครื่องมือของแทรกก็จะเป็นพวก ตารางรูปภาพภาพตัดปะ นะครับ เหล่านี้นะฮะคือแถบเครื่องมือของ แถบเมนูคำสั่งแทรกนะครับ แล้วก็จะมีแถบสูตรนะครับ แถบสูตร แล้วก็ จะมีในส่วนของคอลัมน์ครับ นี่ฮะคอลัมน์ A คอลัมน์ B คอลัมน์ C นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของแถวครับ แถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเอาเมาส์ไปคลิกนะฮะ ใน B4 นะฮะก็คือ คอลัมน์ B นะฮะแถวที่ 4 นะครับ คอลัมน์ B แถวที่ 4 นะฮะก็จะเป็น B4 นะฮะ นี่ก็จะเป็น A1 นะครับ ที่เราคลิกตรงนี้เขาเรียกว่าตัวชี้ตำแหน่งเซลล์นะฮะ ตัวชี้ตำแหน่งเซลล์นะอยู่ที่ B4 นะครับ B4 นะครับแล้วก็จะมีแถบเลื่อนทางด้านข้างนะครับ ขวามือของเรานะฮะ เราก็จะมี แถบชีตครับชีต1ชีต2ชีต3นะครับ เขามีให้มา3ชีตนะครับแต่สามารถเพิ่มได้อีกนะฮะ แล้วก็จะมีแถบสถานะครับตอนนี้ก็พร้อมนะฮะ พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนะฮะมุมมองนะฮะย่อขยาย นะครับ ปกติก็อยู่ที่ 100% นะครับ สมมุติว่าเราทำงานกับโปรแกรม Microsoft Excel เสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราต้องการจะออกจากโปรแกรมนะครับ เราสามารถทำการ คลิกไปที่ปุ่มสีแดงๆกากบาทโค้ดตัวนี้ได้นะฮะ หรือไปที่แฟ้มนะครับแล้วก็ เลือกไปที่จบการทำงานนะครับ เราก็จะออกจากโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เขาถามว่าเซฟไหมนะครับ ตอนนี้ไม่เซฟนะครับเพราะว่า เราสาธิตเฉยๆนะฮะเรายังไม่มีงานนะ ครับในส่วนของ โปรแกรม Microsoft Excel 2010 นะครับเราก็รู้จักหน้าตา คร่าวๆนะครับกันก่อนนะฮะเดี๋ยว ในส่วนต่อไปเราจะมาคุยถึง เรื่องของการทำงานในส่วนอื่นกันต่อนะครับ